อยู่หมื่นปีบ่มีไผมาต้อง บ่ขัดของแนวใดพออย่าง มีทางจ่ายแก้วแหวนเงินทอง มีคนนำขานางมาให้ มีคนใส่สนมนางพ่อพัน
โอ้มาดีแท้เนาะ
มีคำสันหนักเกินเครื่องล้าน ให้เจ้าได้สร้างบ้านหลังใหญ่นาคี ให้เจ้ามีสมบัติผู้ดีเมื่อหนา ให้เจ้ามีคุณค่าเมื่ออยู่ในสังคม ให้คนได้ชื่นชมว่าเจ้าเป็นผู้ดี ให้เจ้าเป็นเศรษฐี ทรัพย์สินล้านร้อย
สวัสดีครับพี่น้องคุณผู้ชมสำหรับมื้อนี้นั้นผมหนุ่มค้อหวานสุนันทุมมา ก็มีความชื่นชมยินดี มีความภาคภูมิใจนะครับที่ตัวผมเองได้เริ่มต้น วางฤกษ์สร้างบ้านใหม่นะครับพร้อมโดยครอบครัว ญาติพี่น้องพ่อแม่ซึ่งมาเป็นสักขีพยานแล้วก็มา ซอย เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรถือว่าเป็นมื้อซุ่มมื้อเย็นในการยกเสาแรกแหกเสาขวัญ ซึ่งมื้อนี้นั่นได้พ่อพราหมณ์นะครับพ่อพราหมณ์ก็คือ น้าบ่าวนะครับซึ่งเป็นน้องชายของแม่นี่ล่ะเป็นผู้พาประกอบพิธีในการยกเสาแรกแหกเสาขวัญเป็นจังไดนั่นไปเบิ่งกันเลยครับ
เป็นมื้อสันวันดี สิได้มา ยกบ้านของ นายสุนันท์นางเอทุมมาเนาะครับ ถือว่าเป็นมื้อสันวันดีตรงกับวันพฤหัสบดี ขึ้นเดือน2ครับ วันพฤหัสบดี ถ้าคิดไปแล้วตรงกับ ทิศอาคเนย์ทิศอามันเป็นมื้อสันวันดีกสิมาปักซุ่มห่มเย็น ขอเพิงขอผ้าเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะครับ กสิได้เป็นวันยกเสาแหก โอ้ยกเสาแหลกปักเสาขวัญเนาะครับมื้อนี้ เอาต่อไปก็สิได้เข้าพิธีเนาะครับ พุทธอยู่ยังกำไฟธรณี อาคเนแมวอยู่เพื่อแฝงฝัน ทักษิณนันราชสีแหนแฮ บักเข้าเมานั่งเฝ้าหอละดี ปัดจิมนาคเกี่ยวพันดอน ผ้ายับนั่นหนูจอนไปอยู่ อุดรช้างพ่ายวันช้างเทือน เลือนเลือนห้องงัวแม่ง่องกินน้ำห้องอีสาน อ่ะ บอนบอนหนีบอนพระเจ้าก่อแผ่นดิน บอนบอนหนีบอนพระอินทร์ก่อแม่น้ำ บอนบอนหนีบอน นางเมขลาอยู่เฝ้า บอนบอนหนีบอนพระเจ้าอยู่รักษา บอนบอนหนีบอนแม่ธรณีค้ำไว้ พระแก่นไทยเพิ่นว่าสวัสดี อยู่หมื่นปีบ่มีไผมาต้อง บ่ขัดของแนวใดพอยาง มีทางจ่ายแก้วแหวนเงินทอง มีคนนำขานางมาให้ มีคนใส่สนมนางพ่อพัน
โอ้มาดีแท้เนาะ
มีคำตันหนักเกินเครื่องล้าน
มีแต่บ่ดีดีเว้ย
ให้เจ้าได้สร้างบ้านหลังใหญ่นาคี ให้เจ้ามีสมบัติผู้ดีเมื่อนา ให้เจ้ามีคุณค่าเมื่ออยู่ในสังคม ให้คนได้ชื่นชมว่าเจ้าเป็นผู้ดี ให้เจ้าเป็นเศรษฐี ทรัพย์สินล้านร้อย เอา บอกไปหลายมันสิหลง
เอาพอดีพองามจังได๋ก็ดีแล้วล่ะมื้อนี้
เอาพอดีพองาม จงมีแต่ความสุขความเจริญ
ถึงเพิ่นได้ว่าแล้ว
ในหน้าที่การงานสมความมุ่งมั่นปรารถนาตลอดจนผู้มาร่วมในงานมื้อนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญสุดท้ายนี้ให้พบแต่คำว่าทรัพย์สินมากมาย เงินทองมั่งมี นับจากวันนี้ตลอดไปเบิดสุขสุขคน เอา พ่อใหญ่สิทธิ์ พ่อใหญ่สิทธิ์เอาน้ำหอมไปโอ้อัน ขากับพี่เอ๋เอาตัวนี้ไปลงหลุมก่อน พ่อใหญ่อย่าเฝ้าลุกอย่าเฝ้าลุกให้พ่อใหญ่สิทธิ์นี่ถือน้ำหอมไปสิทธิ์บักขากับพี่เอ๋เอาตัวนั้นไปลง บอกคอยสิเว้าให้เองโอ้พ่อใหญ่เว้าก็ได้
สำหรับพิธีในการยกบ้านใหม่นะครับ ก็ได้ทำ ในส่วนของขั้นตอนการขอขมาในพื้นที่ และเอาฤกษ์เบิกชัย ส่วนสิ่งที่ผมและภรรยากำลัง หย่อนลงในหลุมในขณะนี้นะครับ ก็คือเงินเหรียญพร้อมด้วยแผ่นทองที่สลักเป็นภาษาขอม นะครับ เป็นภาษาขอมโบราณดั้งเดิม ซึ่งเขียนโดยคุณพ่อใหญ่พิมพ์ชุมผ้าพันธ์ซึ่งเป็นคุณตาของผมเองครับ ต่อไปก็เป็นพิธีแทกเสาครับ
เอาบอลเท้ากอมนั่งนอนนี่บ่ เอาบอล นั่งนอนเลื่อมเตือนนี่บ่ เอาบอลเท้าเสื่อนส้มหวานนี่บ่ เอาบอลอายุยืนยาวยิงกับเขาของมากสิ่งเหลือหลายมองนี่เอาเนาะ เอามองนี่ละ ของเหลือหลายเอามาอีกวัก เอาผูก ผู้หมูสีนี่เอาบ่ หูยาวฮี่คือหางนาคนี่เอาบ่ เป็นทรงงกสร้างงาคือหางหงนี่เอาบ่ เอาบอลงงงามงอนคือถงเงินถงข้ามมาหอยกับบอลสู้โลซอยลอยหอยขาหม้อห้อมมองนี่เอาเนาะ
มองนี่ละมอง
เอา
นี่ละ มองนี่เป็นตาเอาเลยดิ มองนี่ละมองมาก
ยกเสาแหกแรกเสาขวัญบ้านนายสุนันทุมมาเอา
<laughs>
เด้อ หัวเด้อ หัว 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 หัว
จัดเด้อ ซ่างเด้อ เพิ่นสิได้ดึงเชือกดึงหยังใส่ไม้อยู่ ตัวนี้ค้ำไว้ก่อน เดี๋ยวเพิ่นจั่งสิจัดเอาดอก
เอาสามอันบ่ เอามาอีก